สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็ยังอยู่กันในเรื่องของวงกลมหนึ่งหน่วยกันต่อนะครับ จากคลิปที่ผ่านๆมานะครับ เราได้สรุปแล้วว่า จุดทุกจุดบนเส้นรอบวงกลม1หน่วยนะครับ ค่า x คือค่า cos ค่า y เป็นค่า sin เซตาจากสมการวงกลม1หน่วยที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ 0 0 มีรัศมีเท่ากับ r ใดๆ สมการวงกลมจะอยู่ในรูป x กำลัง2บวก y กำลัง2เท่ากับ r มันวงกลมของเราเป็นวงกลมที่มีรัศมีเป็น1หน่วย เพราะฉะนั้นก็จะได้สมการเป็น x กำลัง2บวก y กำลัง2เท่ากับ 1 เสมอ นักเรียนจำสมการนี้ไว้นะครับ หรืออีกนัยยะหนึ่งนะครับ x ของเราคือค่า cos เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ cos กำลัง2เซตา y ของเราคือค่า sin นะครับ sin กำลัง2เซตาก็เท่ากับ 1 เช่นเดียวกัน สมการนี้เป็นสมการที่ได้เห็นบ่อยมากในเรื่องของฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ